พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
อ้าย ฟัง ลุ้น ก็ลุ้นไง
รางวัลเลขท้าย2ตัว งวดวันที่1มิถุนายน พุทธศักราช 2565 เลขที่ออก
9เหรออุ้ย
0 2
02
2 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย2 ตัว
02
งวดวันที่1มิถุนายน พุทธศักราช 2565 เลขที่ออก
02 ใครถูก
2
เม็ดเดียว920โอ
รางวัลเลข้หน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัว
ย โอ้ ย
และรางวัลเลขท้าย2 ตัวครบแล้ว
02 ตัวอัด
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1มี1รางวัล เงินรางวัลรางวัลละ
เฮ้ย เฮ้ย
6 ล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2 รางวัล
ออกจริงๆบอกแล้ว
เงินรางวัลรางวัลละ
ออกจริงๆครับพี่น้องออกจริงๆพี่ๆ02ใครถูกกรี๊ด
100,000 บาทค่ะ
ตัวอัดด้วยครับบอกให้อัด 02บอกให้อัด02อัด02ครับ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
อ่ะเรารอดแล้ว เม็ดเดียวเราให้ ขนลุกว่าแล้วต้องมา920เราให้เม็ดเดียว920ชอบ20 23 83งวดหน้าหวยเราอั้นแน่ <laughs> เราไม่เข้างวดเดียวงวดนี้เรา
เจ้าหน้าที่จะนำอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะเมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองข้างหน้าจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส
เข้า สะใจ ไหนใครถูกไว้ขนลุก เรารอดแล้วครับ
แล้วลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการจนครบทั้ง 6 ลูก
เรารอดแล้ว เราไม่ เข้ามางวดเดียวงวดนี้เราให้เม็ดเดียว
แล้วท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกเอาไว้ต่างหาก
920 แล้วเราให้ 20 ถูกลอตเตอรี่ด้วย
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัล
ถูกหลายใบด้วย 02 เนี่ย
เพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ใช่เอกซื้อ02โอ้ยขนลุกแห่ง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดให้ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วทำรายการสลากซื้องวดวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ในวันที่ 4 มิถุนายน 2565 และจองล่วงหน้างวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ในวันที่ 5 มิถุนายน 2565 โดยแบ่งเป็น2 รอบ
เฮ้ย
รอบแรกตั้งแต่เวลา 7:30 น.
เข้าตัวอัดไหนใครถูกกรีดออกมา
ถึง 12 น.หากจำหน่ายไม่หมดจะเปิดให้ทำรายการจองรอบที่ 2 ในเวลา 15 น.
เม็ดเดียวเราให้
ถึง 16 น.
902ครับ
ผ่านธนาคารกรุงไทย
เราอัด 02อ่ะงวดนี้เอาสิ
สามารถทำรายการได้ตั้งแต่เปิดทำการสาขาสำหรับ ATM และระบบเน็ตแบงก์ของธนาคารกรุงไทยสามารถทำรายการได้ตั้งแต่เวลา 7:30 น.
เม็ดเดียวครับเอางวดหน้าหวยเราอั้นไหม
ถึง 12 น. และ 15 น.
เราชนะเลิศอ่ะเอาสิ
ถึง 16 น. ทั้งนี้จะต้องนำเงินค่าสลากเข้าบัญชีเงินฝากที่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อน
เราไม่เข้างวดเดียวครับโอ้ยขนลุก
วันทำรายการภายในเวลา 18 นาฬิกานะคะ โดยผู้ที่ทำรายการสลากจองได้แล้วจะไม่สามารถเข้ามาทำรายการสลากซื้อในงวดเดียวกันได้อีก
ขนลุกมากพี่ แล้วเลขทูปเรามี 22 ตัวไง โอ้ยออกจริงๆ 02 ออกแต่ 0
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center 025289999 ค่ะ ต่อไปท่านประธานกรรมการนะคะซึ่งวันนี้ได้แก่
โอ้ยขนลุกไม่หยุดเลย นี่
ดร.นาริศ อติพันธ์ แสงสนิทกรรมการผู้จัดการบริษัทธนรักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัด
สำนัก 10 สำนักเลขดัง มีเลขเราด้วย
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก
งวดหน้าอั้นแน่เลยเราผมว่านี่
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง
นี่ 20 23 83
และนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
82 83 920 เม็ดเดียวนี่
ท่านประธานเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลข 5 กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะพันเอกชัยธนัญชาวาจรัตน์
920 นี่ บอกแล้วว่าชอบ 20 งวดนี้ เนี่ย
รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกนะคะ
เอาลุ้นต่อ คนนี้บอกถูก200ดีใจด้วยครับ โอ้ยเล่นแต่บนนี่เสียดายเลยนะถูก200นี่โอ้สุดยอดแล้วนะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
บอกแล้วว่ามันต้องมีชอบสองมากงวดนี้ ในห้องน่าจะกรี๊ดกันใหญ่แล้วไม่ได้ดูเลยในห้องนี้
ได้หมายเลข 4 กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยผู้แทนสื่อมวลชนนักแสดงและนักร้องนำวง3บาท50นายศิวดลจันทนเสนีหรือท็อฟฟี่นะคะ
สั่น 20 น่ะโอ้ยไม่เข้าแค่งวดเดียวครับ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
20น่ะ แล้วไม่อั้นด้วยอ่ะ02เนี่ยไม่อั้น
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
แต่ส่วนมากเขาจะให้ศูนย์ทั้งนั้น
ได้หมายเลข 3กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
สี่
ขนลุกขอให้มาบนมาล่าง
พัน ผู้แทนกระทรวงการคลังองค์การสำนักบริหาร
เพราะว่าออมสินมันมีเหรียญสี่ บ่อย
ใช่
ทรัพยากรบุคคลสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังนายสมศักดิ์สิริเลิศพิทักษ์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
มาเนี่ย เหนื่อยไม่มีตังค์ บ่อย ซื้อเมื่อเช้า98 96นี้ออกบ่าย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข1กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน
ขอให้มาบนล่าง
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รองผู้บังคับการส่วนตรวจสอบสำนวนคดีอุทธรณ์และฎีกาสำนักงานกฎหมายและคดีพันตำรวจเอกจารุพันธ์เสริมพงศ์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข2กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นผู้แทนภาคประชาชนที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านสังคมคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจกรุงเทพมหานคร นางสาววันธนาอื้อสกุลจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
อ้าวถูกเลขท้ายอีกใบหนึ่ง620ตีไม่ใช่6เบอร์หมดแล้ว 652 ถูกเลขท้ายอีกใบหนึ่ง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่น และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ
โอ้ยลุ้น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 
ได้แก่กรรมการหมายเลข6นะคะ กรรมการประจำหลักหน่วย
ขอมาบนล่าง
นักวิชาการยุติธรรมชำนาญการกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนางสาวพร
นี่ผมถูกเลขท้ายใบหนึ่ง
จะเป็นผู้ยกเปิดช่องรางวัลที่รองจากท่านสุดท้ายค่ะ
652ถูกเลขท้ายใบหนึ่งครับ ผมถูกเลขท้ายหนึ่งใบ แล้วก็เฉียดตรงนี้ ลุ้นลุ้น
ได้บอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับแสงที่เป็นลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6 หลักค่ะ
ขอให้มาบนล่าง ขอให้มาบนล่าง
จะหมดอีกแล้วเนี่ย
ไม่รับถึงนั้น
กินอะไรอย่างอีก4
รางวัลที่ 1งวดวันที่1มิถุนายนพุทธศักราช 2565เลขที่ออก319196
2 5 2 ไม่ทันแล้ว
319 196 ฟังอีกครั้งนะคะ
196
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 มิถุนายน
196
พุทธศักราช 2565 เลขที่ออก
มาได้ยังไงครับ 196
เอาไม่เป็นไรได้สองตัวล่าง
319 196 โดยที่รางวัลที่
เราได้ 2ตัวล่าง
1 มีรางวัลข้างเคียงจำนวน
โอ้ย
2 รางวัล เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
96มา ให้6
319 195
ก็มัน 190
ให้วิ่ง6ล่างนะครับพี่ไม่เป็นไร
191 195 และ
เราชนะเลิศแล้ววันนี้
319 197
เราชนะเลิศแล้ว
319 197
ก็ดีใจนะก่อนจะปิดไลฟ์นะครับก็ดีใจกับคนที่ถูกด้วยนะครับวันนี้ ก็หลุดแค่งวดเดียวงวดนี้เป็นตัวชอบเลยครับเม็ดเดียว920ใครถูกก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับชอบ20 23และก็83หลายสำนักหลายๆ YouTube นะครับก็เอาไปแบ่งปันนะครับแล้วเมื่อเช้านี้ที่ผมลงบอกว่าขอให้เราชนะเลิศเราชนะจริงๆนะครับ มีเพจของช่องหวยวาไรตี้นะครับ เพจของช่องหวยวาไรตี้นะครับเอาเราไปทำนะครับนี่ เอาเราไปทำนะครับ10สำนักเลขเด็ดทุกสำนักนะครับมีเราติดไปด้วยนะครับ <laughs> มีเราติดไปด้วยแล้วเราก็ ชนะเลิศนะครับผมลงให้หน้าเพจด้วยนะครับชอบ20 23 83วันนี้ขอแสดงงวดนี้ขอแสดงความดีใจด้วยใครชอบใครเล่นเลขแค่3หางนี้วันนี้ ก็รับเงินนะครับ20ออกเน้นๆนะครับก็ดีใจด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำลาวต่อแล้ววันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะ ก็มีโชคก็อย่าลืมเอาเงินไปแบ่ง ปันทำบุญด้วย